Engaging the enemies.
คิดถึงเว้ยพี่
Revived flight.
Engaging the enemies. Enemy down.
ยิงเขาอยู่ยิงเขาอยู่ ไปเขาอยู่
Enemy eliminated.
มาเร็วพี่จ๋าโกโกวาอยู่ไหนโกโก วา
Engaging the enemies.
มารถมา
เฮ้ยเฮ้ยลงโอ้ลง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  บ้องว่ะ
Engaging the enemies. Enemy down.
Chip terminal is almost ready.
Enemy vehicle. Engaging the enemy. Changing mag.
The safe zone is
ตรงไหนพี่ อ๋อที่เสียงเท้าแล้ว ตัวโฮโลแกรมปลอม
Enemy down. Enemy eliminated. Hey. Reloading!
The last five teams.
เกือบคิด
กูอร่อยเลยพวกเวน
Engaging the enemies. Reloading, cover me. The airdrop is coming.
โดนโล่ตบหน้าเลย
Delivered.
ซ้ายขวาซ้ายขวายืนซ้ายขวายืนซ้ายขวา ที่ปออีกตัวนึง เออ รู้จัก Badnana เปล่า
The safe zone is collapsing.
หิวเป็นเหตุสังเกตได้ นี่หน้าเราเพียบเลยสองสามตัวเลย
ใกล้ทางไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปถือไม่ถือปืนวะผม อย่างโง่เลยว่ะ
Reloading. Cover me.
ได้อยู่ปลุกได้อยู่ปลุกได้อยู่
ขอบคุณครับ ไม่ อย่างโง่เลยผมไปเลยไปเลยผมคานไป
ระวังเขาระวังเขาด้านขวา
นั่งอย่างโง่เลยไปถือตะเกียบตีมันเฉย ตรงไหนพี่
Terminal is almost ready.
Reloading.
ไปได้ตัวหนึ่ง ย้อนเวลา เพื่อนหลัง
We have
อ้าวลูกซองบูดเหรอ
the safe zone is collapsing.